สวัสดีครับพบกับเรายกบ้านซิ่งอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ยกบ้านซิ่งอยู่ที่ อี พี สามสิบสองนะครับผม เดี๋ยวว่าเราชมหน้างานนะครับ นะครับผมหน้างานนะ งานยกสูงนะครับ ยกสูงเทเสาเทตอหม้อนะครับนะครับ ยกจากพื้นขึ้นไปหนึ่งเมตรนะครับผมนะครับ เสาค่อนข้างใหญ่นะครับหลังนี้นะครับหลังค่อนข้างใหญ่มากครับ นี่ครับ เอาบริเวณรอบๆนะครับ อาจจะมีเพิ่มเติมคือเทคานด้วยนะครับ หลังนี้ พร้อมกับหลังเล็กอีกหลังนะครับ พ่วงมาอีกหลังนึงนะครับ ผมนี่ครับ ตอนแรกเขาเชื่อมกันอยู่นะครับนี่ครับ เชื่อมเป็นสองหลังนะครับเดี๋ยวยกพร้อมกันเลยนะครับ หลังค่อนข้างใหญ่มากนะครับ เสานี่สองคนโอบเลยนะครับ นะครับ เสาค่อนข้างใหญ่นะครับ เดี๋ยวมาชมกัน ยกสูงและเทเสานะครับผม ก็ทีมงานกำลังลงเครื่องไม้เครื่องมือกันนะครับผม ฝนก็กำลังครึ้มนะครับ เดี๋ยวมาชมกันเทเสานะครับ นี่ครับผมบ้านนี่ สุด นะครับเห็นไหมครับ สุดรอยสุดลงไปห้าสิบเซนเลยนะครับผม อันตรายมากนะครับผม เดี๋ยวชมกันเทเสานะครับ ครับผมนะครับตอนนี้ก็กำลังทำการยกขึ้นไปนะครับผม นะครับยกขึ้น เสาเก่านะครับ จะยกนะครับ ทีมงานกำลังทำการยก นะครับ จากที่ทรุดลงมานะครับปรับระดับเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาชมการเทเสานะครับผม ครับผมตอนนี้ก็กำลังทำการโยกขึ้นไปแล้วครับ การดีดขึ้นไป ประมาณ นี่ครับ ห้าสิบเซนแล้วนะครับผม เรามีกล้อง ถ่ายระดับนะครับ นะครับ มาตรฐานนะครับไม่ต้องกลัว จะ ผิดระดับนะครับผม เดี๋ยวมาชมการเทเสานะครับ ครับผมตอนนี้ก็ทำการยก เสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทีมงานเรายกเสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับจากระดับเก่าขึ้นไปนะครับหนึ่งเมตรนะครับ จะเห็นนี่ครับเสาขาดเลยนะครับ ที่บ้านสุดนะครับเสาขาดนะครับผม พาไปดูข้างๆนะครับปรับระดับเรียบร้อยนะครับจาก จากก่อนหน้านี้ที่สุดไปนะครับผมนี่ครับ เสานี้ขุดเลยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวไปชมการเทเสานะครับผม ครับผมตอนนี้ก็กำลังทำการเทเสากันนะครับผม ครับ ครับ ทำการเทเสานะครับ ชมการเทคานกันนะครับผม ครับผมมีต่อนิดนึงนะครับผม ต่อ หลังจากที่เรา ยกบ้านซิ่ง อี พี สามสิบสองนะครับ ได้ทำการยกหลังนี้เสร็จแล้วนะครับ เจ้าของบ้าน เลยให้ไปทำหลังนี้ต่อเลยนะครับผม ยกบ้านซิ่ง อี พี สามสาม เดี๋ยวเรามาชมการเทเสาและเทคานต่อเนื่องเลยนะครับผม นะครับทีมงานเรากำลังติดตั้งกันนะครับผม เดี๋ยวมาชมการเทเสาและเทคานกันนะครับ ยกสูงด้วยนะครับผมยกสูงนี้ขึ้นไปนะครับผม นะครับ มาชมการเทเสากันนะครับผม